สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้นะคะนิวพาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่จังหวัดจันทบุรีค่ะเพราะที่นี่นะคะเขามีน้องๆเยาวชนกลุ่มหนึ่งที่มีความสามารถในเรื่องของการเป็นนักกีฬายิงปืนนั่นเองค่ะเพราะว่าวันนี้นะคะนิวพาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่ชมรมนักกีฬายิงปืนจังหวัดจันทบุรีค่ะที่นี่นะคะน้องๆเยาวชนกลุ่มนี้มีความสามารถมากๆเลยเดี๋ยววันนี้เราจะไปพบกับพวกเขากันค่ะติดตามชมได้เลยค่ะ
ไม่ได้เลย
คุณผู้ชมคะแล้วตอนนี้นะคะนิวก็เข้ามาอยู่ที่ห้องของชมรมนักกีฬายิงปืนจังหวัดจันทบุรีแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับน้องๆกันนะคะว่าทำไมต้องเป็นกีฬายิงปืนด้วยกับการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์แบบนี้อ่าน้องๆสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่าเนี่ยนี่นี่น้องตรงนี้ค่ะคนเก่งของเรานะคะเดี๋ยวยังไงช่วยแนะนำตัวกับเพื่อนๆทางบ้านนิดนึงว่าชื่ออะไรค่ะเริ่มจากหนูเลย
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อภัครนันท์คอนหมาย ชื่อเล่นชื่ออ๋อมค่ะ อยู่โรงเรียนศรีอนุสรณ์
สวัสดีค่ะ ชื่อณัฐยาสว่างแสง ชื่อเล่นชื่อใบเตยค่ะ อยู่โรงเรียนศรีอนุสรณ์ค่ะ
น้องอ๋อมกับน้องเตยนะคะสาวๆเนี่ยนะคะไม่น่าเชื่อว่านี่เป็นนักกีฬายิงปืนนะคะนี่เนี่ยทำไมถึงเราอยากที่จะมาเล่นกีฬายิงปืนทั้งๆที่เราก็เป็นแบบเด็กผู้หญิงอะ
มันมันฝึกสมาธิเนาะอ๋อมเนาะ
ค่ะ มันฝึกสมาธิแล้วแบบใจมันรักอ่ะ <laughs> ใช่ไหม
ใจมันรักนะคะ
<laughs> จับมือจับมือ
หนุ่มๆฟังไว้นะคะ น้องพวกนี้นะคะใจรัก ทำอะไรเขาเนี่ยโดนยิงไม่รู้นะคะ <laughs> เออจริงๆแล้วกีฬายิงปืนมันก็มีข้อดีในเรื่องของการทำให้เรามีสมาธิ
ใช่ค่ะ
ใช่
แล้วสิ่งที่หลังจากที่ตอนแรกเรายังไม่ได้เล่นยิงปืนหรอกแต่ว่าพอเราก้าวเข้ามาสู่การเป็นนักกีฬายิงปืนแล้วสิ่งที่มันดีๆตามมามันเป็นอะไรเกี่ยวกับอะไรบ้าง
แบบมีโควต้าใช่ไหม
ก็ โควต้าเข้ามหาวิทยาลัยอะค่ะ
อืม
ดีเลยค่ะตัวนี้
ใช่แล้วก็ มันก็สร้างผลงานให้กับจังหวัดกับโรงเรียน
ค่ะแล้วน้องๆเองเคยไปแข่งอะไรที่ไหนบ้างไหมอะคะ
ก็มี ต่างจังหวัดแล้วก็กรุงเทพอะค่ะ
มีต่างจังหวัดแล้วก็กรุงเทพ แต่ทีนี้ว่าพี่อยากทราบนิดนึง ปืนที่ใช้ในการแข่งขัน หรือว่าปืนที่ใช้สำหรับการเป็นการกีฬาของกีฬายิงปืนเนี่ยมันเหมือนปืนที่เราเห็นตามทีวีที่แบบว่าพวกผู้ร้ายใช้ยิงไล่ยิงพระเอกอะไรอย่างนี้เหมือนกันไหม
อ๋ออันนั้นมันไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่เลยค่ะ
อันนั้นมันจะเป็นปืนเกี่ยวกับการป้องกันตัวมากกว่า
อ๋อ
ใช่ มันไม่ใช่ของปืนแบบแข่งขันมาตรฐานสากลนะคะ
ใช่เพราะว่าพี่เองเนี่ยต้องบอกว่าเลยนะคะน้องๆผู้หญิงก็ชอบแล้วก็เขาเรียกสนใจในเรื่องของกีฬายิงปืนทั้งๆที่จริงๆแล้วปืนเนี่ย เวลาเราฟังถึงเรื่องปืนมันก็จะนึกถึงในส่วนของอาวุธที่ใช้ในการรบราฆ่าฟันแต่จริงๆแล้วเนี่ยเจ้าปืนที่ใช้ในการแข่งขันมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งซึ่งตรงนี้นะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่มีความน่าสนใจเดี๋ยวยังไงพี่นิวอยากจะให้น้องอ๋อมกับน้องเตยเนี่ยช่วยแนะนำให้พี่นิวกับเพื่อนๆทางบ้านฟังนิดนึงว่าไอ้ปืนที่เราใช้ในการแข่งขันเนี่ยลักษณะมันเป็นแบบไหนมีกี่ประเภทแล้วก็ลูกกระสุนที่ใช้มันแตกต่างกันยังไงเดี๋ยวช่วยแนะนำให้หน่อยได้ปะ
ได้
ได้ค่ะ
อ่าคุณผู้ชมคะเดี๋ยวยังไงติดตามนะคะชมว่าน้องอ๋อมกับน้องเตยจะพานิวกับคุณผู้ชมเนี่ยไปรู้จักเจ้าปืนที่ใช้ในการแข่งขันแบบไหนกันบ้างค่ะ
What goes around comes around. It's almost circular and cyclical. Sometimes proportions can get biblical, but when it comes to all the bullshit, you gotta get invincible. Problems are minuscule. When it all falls down, there's no mercy for the pitiful. Not to be political. When it comes to yours and mine, you know I want residuals. I'm coming through, kicking doors. Let 'em know I'm going straight to the top, and when I'm done with the spot, I'll let you know. Let it go. I don't need your opinion unless you're telling me that I'm a pro. Let 'em know. I'm going straight to the top, and when I'm done with the spot, I'll let you know. What does it take?
เอาละค่ะคุณผู้ชมแล้วก็น้องๆทางบ้านนะคะเดี๋ยวพี่นิวนะคะแล้วก็น้องอ๋อมจะพาไปรู้จักนะคะว่าปืนที่ใช้ในการแข่งขันเนี่ยมันมีหน้าตาแตกต่างกับปืนของผู้ร้ายที่ไล่ยิงกับพระเอกในหนังเป็นแบบไหนอย่างไรกันบ้างอ่าตรงนี้เดี๋ยวให้น้องอ๋อมช่วยแนะนำนิดนึงว่าปืนแล้วก็อุปกรณ์ตรงนี้เนี่ยคืออุปกรณ์ที่ใช้ในการแข่งจริงๆเลย
ใช่ค่ะ
เริ่มต้นจากตรงไหนดีคะน้องอ๋อม
จากข้างล่างเลยก่อนค่ะ
อ่าข้างล่างเลยคะกล้องลงไปเลยค่ะนี่นะคะตรงนี้เรียกว่าอะไรก็เหมือนรองเท้าปกตินะ
อ่า ค่ะ ขออนุญาตถอดนะคะ
ได้เลยค่ะน้องอ๋อม
ค่ะนี่ก็จะเป็นแบบรองเท้า รองเท้าพื้นเรียบค่ะ แล้วก็เป็นรองเท้าหนัง
อืมเจ้ารองเท้านี่ช่วยในเรื่องของอะไรอะคะน้องอ๋อม
เรื่องศูนย์นะคะ แบบพื้นเรียบไงคะแล้วแบบทำให้เราไม่ขยับมาก
อืม เพราะว่าจริงๆการการยิงปืนมันก็ต้องใช้ความเที่ยงตรงของตัวเราแล้วยิงไปที่เป้าใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เจ้าตรงเท้าตรงนี้มีส่วนช่วยของเรามากเลยป่ะคะ
ก็ส่วนหนึ่งค่ะ
เป็นส่วนหนึ่งใช่ไหมคะแต่ว่าก็ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะยืนได้อย่างมั่นคงและที่สำคัญก็คือไม่ลื่นไม่พืดปราดไปไหน
ค่ะ อืม ไม่ค่ะ
ประจำจุดได้อ่ะจากรองเท้ามาเรียบร้อยแล้วมาตรงไหนต่อเอ่ย
โอเค เอ่อแว่นค่ะ
แว่นนะคะ
ค่ะ ตัวนี้ก็จะต่างจากแว่นตาธรรมดาเนื่องจากมีที่กันแสง
ค่ะ อืม
แล้วก็อันนี้ปิดเพื่อที่แบบเวลาเรายิงอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ เราก็จะไม่หลับตาข้างนี้ แต่ว่าเราจะปิดแทน
อืม อ๋อ
แล้วก็แบบเล็งไปก็จะเห็นศูนย์ค่ะ
อ๋ออันนี้พี่ลองใส่หน่อยได้ไหมคะ
ค่ะ ได้ค่ะได้
อันนี้นะคือก็ต้องทำขึ้นมาสำหรับคนที่ต้องการที่จะแข่ง
ค่ะ
อ้าวมองไม่เห็นอ๋อไม่ใช่นะคะคือปิดอยู่นะคะนี่คือเปิดก็มองเห็นแต่ถ้าเกิดเวลาแข่งเราต้องปิดมาตาหนึ่งแบบนี้
<laughs> ค่ะ ค่ะ
นะคะคือต้องบอกว่านิวไม่คุ้นเคยเลยรู้สึกว่าเหมือนแบบตามันมันมันมืดไปข้างนึงนะคะโอเค
ใช่ค่ะ
อ่ะอุปกรณ์ต่อไปเลยค่ะน้องอ๋อม
อ่า ปืนละค่ะ เข้าเรื่องปืนเลย
มาเข้าเรื่องปืนเลยดีกว่านี่นะคะปืนที่ใช้ในการแข่งขันจริงๆเลยอ่าช่วยพี่แนะนำนิดนึงว่ามันมีอะไรยังไงบ้าง
ค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นท่อลม
ค่ะ
ค่ะ เวลาเรายิงเราก็ต้องใช้ลมค่ะ อัดลม
เพราะว่ามันเป็นปืนอัดลมใช่ไหม
ใช่ค่ะ ส่วนปืนผู้ร้ายทั่วไปนี่ก็อัด บางทีก็อัดแก๊สบางทีก็ไม่อัดค่ะ แล้วแต่เลย
อ่าแต่ตัวนี้ต้องใช้ในการอัดลมเท่านั้น
ใช่ค่ะ
ค่ะ
นี่จะเป็นท่อลม
ค่ะ
ค่ะ เป็นแบบขีด สมมุติถ้าถึงขีดเหลืองนี่แบบ เอ้ย ไม่ได้แล้ว ต้องไปเติมแล้ว
ต้อง ต้องเติมใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ แต่เดี๋ยวเติมให้ดู
ได้ค่ะอ่าหนูสาธิตเลยเพราะว่าคุณผู้ชมคะอย่างที่บอกนะคะว่าการแข่งขันเนี่ยมันเป็นลักษณะของปืนอัดลมดังนั้นเนี่ยส่วนที่สำคัญก็คือในส่วนของท่อลมนั่นเองเราก็ต้องดูนะคะให้มีความพร้อมที่จะใช้ในการแข่งขันลมน้อยไปก็ไม่ได้
ค่ะ
อ่าเติมลมยังไงเอ่ยเหมือนเหมือนมอเตอร์ไซค์ไหม
ค่ะ <laughs> ไม่ค่ะ อันนี้แบบเป็นหัวเติม
เอาไม่เหมือน ค่ะ
เฉพาะรุ่นนะคะ
อืม
ค่ะ ตามมาเลยค่ะ
อีกหนึ่งอุปกรณ์สำคัญเลยทีเดียว
ก่อนอื่นแล้วก็ ใส่เข้าไปค่ะ
ค่ะ
<laughs>
อ๋อเป็นถังเป็นถังลมแบบนี้เลยใช่ไหมคะ
ค่ะ แล้วก็เอาด้านนี้ค่ะ ใส่เข้าไป
ค่ะ
แล้วหมุน แล้วก็
ต้องต้องมีความชำนาญนะคะในการทำ
เปิดค่ะ เปิดใช้สามนิ้ว
แล้วเราจะรู้ได้ไงเอ่ยว่าขนาดไหนดีแล้วหรือว่าหรือว่าไม่ดีหรืออะไรยังไง
ก็แบบ ลมมันหมดแล้วอะค่ะ แบบยังไงอะ คือ ถ้าแบบถึงขีดแดงค่ะ มันก็จะเอ้ยไม่ดีแล้วมันเยอะไปแต่แบบขีดเขียวกำลังดีค่ะ
อ๋อ คือเราก็ต้องดูตรงตรงเขาเรียกเข็มตรงนี้ให้มันอยู่ตรงสีเขียวถึงจะดีใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
เอ๊ะอันนี้พี่นิวสังเกตเห็นว่ามันเป็นสีเขียวแล้วแสดงว่าใช้ได้หรือเปล่า
ใช้ได้ค่ะแล้วก็เอาออกเลย
อ่าโอเคค่ะ
ค่ะ
จากนั้นนะคะ ขั้นตอนของการเติมลมเรียบร้อยแล้ว ก็สามารถที่จะเอาไปประกอบในตัวปืนได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ มาถึงขั้นตอนในการประกอบนะคะ หลังจากที่เราเติมลมมาได้เรียบร้อยแล้วนะคะอ่าน้องอ๋อมประกอบในตัวปืนเลย อันนี้คือพอเราประกอบเสร็จก็สามารถที่จะ
ยิงได้ค่ะ
ยิงได้ใช่ไหมคะ
แต่ต้องใส่กระสุนก่อน
โอเคค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วพี่ปืนผาหน้าไม้พี่ไม่ค่อยชำนาญเท่าไหร่นะคะ
ค่ะ
อันนี้ให้ผู้เชี่ยวชาญอย่างนักกีฬายิงปืนก็คือน้องอ๋อมเนี่ยโชว์ดีกว่า โอ้โหนะเห็นในเรื่องของการยิงของน้องเมื่อสักครู่แล้วพี่ถามนิดนึงสิว่าทำไมเราเห็นว่าเราเป็นเด็กผู้หญิงอะเสน่ห์ของการเป็นนักกีฬายิงปืนมาอยู่ตรงไหนอะคะ
มันอยู่ที่ปืนเลยค่ะ
อืม
แบบมีความเท่ส่วนตัวค่ะ
ค่ะ สังเกตด้วยนะคะว่าเมื่อกี้ที่น้องอ๋อมเนี่ยยิงแบบดูเหมือนแบบว่าสมาธิแบบมามากเลยอะ เหมือนว่าเมื่อกี้พูดคุยกันก็ดูแบบเออน่ารักสดใสคือแบบว่ากุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กเนาะแต่พอยิงปืนเท่านั้นแล้วแบบ แล้วแบบท่าแบบ มาเต็มมากๆนะคะนี่นิว
ใช่ค่ะ ฝึกสมาธิค่ะ
ใช่นิวคิดว่าตรงนี้มันน่าจะเป็นในส่วนของที่น้องๆเขาชื่นชอบก็คือการทำให้เราเนี่ยบุคลิกดีขึ้นด้วย แล้วก็เป็นการฝึกสมาธิด้วย
ใช่ค่ะ
แต่เห็นบอกว่ามันไม่ใช่แค่ปืนที่น้องอ๋อมแนะนำเมื่อสักครู่ยังมีอีกหลายประเภทเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ
ซึ่งเดี๋ยวจะให้น้องน้องเตยเป็นคนแนะนำใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่าคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราไปดูในปืนประเภทต่อไปกันเลยค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับน้องเตยค่ะ ซึ่งน้องเตยนะคะก็จะแนะนำปืนอีกหนึ่งชนิดที่ใช้ในการแข่งขันให้เรานะคะได้รู้จักกันอ่าน้องเตยเดี๋ยวพี่นิวให้น้องเตยช่วยแนะนำนิดนึงว่าปืนที่อยู่ตรงหน้าเนี่ยมันคือปืนที่เรียกว่าอะไรกันบ้าง
ก็อันนี้มันจะเป็นปืนจุดสองสองนะคะ ก็จะใช้ยิงทั้งหมดสี่ประเภทด้วยกัน
ค่ะ
ก็คือประเภทสั้นชาย
อืม
สั้นสตรี สั้นมาตรฐาน แล้วก็สั้นยิงเร็วค่ะ
อืมค่ะ
ใช่ แล้วลูกของมันนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้
โอ้อันนี้คือเหมือนลูกปืน
เป็นลูกคล้ายๆลูกหัวตะกั่วค่ะ
ค่ะ ไหนเดี๋ยวพี่ขอดูสักอันนึงนี่นะคะ ลูกปืนเป็นแบบนี้นะคะ อืมสุดยอดมากนะคะปืนกับผู้หญิงนี่เท่จริงๆนะคะแล้วก็มีตัวไหนที่ที่จะต้องแนะนำอีกอะคะน้องเตย
ก็มีอันนี้เป็นสั้นยิงช้า อันนี้จะยิงในระยะ ห้าสิบ เมตร
อืม
ก็จะใช้ลูกเดียวกันค่ะ
อ๋อค่ะ
ส่วนอันนี้มันจะใส่ได้แค่ทีละลูก แต่อันนี้จะใส่ได้ห้าลูก
อืมความแตกต่างมาอยู่ตรงนี้
แล้วก็อันนี้ก็ยิงระยะเมตรต่างกันด้วย อันนี้ ห้าสิบ เมตร อันนี้ ยี่สิบห้า เมตรค่ะ
โอ้นะคะแล้วพี่สังเกตอีกอย่างหนึ่งอันนี้นะคะคือแบบว่าคนที่ไม่เคยรู้เรื่องในเรื่องของการเป็นนักกีฬายิงปืนไอ้ตรงส่วนเขาเขาเรียกว่าอะไรคะส่วนตรงนี้ของมันมันเห็นว่ามันแตกต่างกันเนี่ยมันมันแตกต่างกันเพราะอะไร
อ่า เขาเรียกว่าน่าจะเป็นแบบเกี่ยวกับด้ามจับมากกว่าค่ะคืออันนี้เวลาจะยิงใช่ไหมคะ
อืม
มันก็อันนี้ไกมันจะเบากว่านี้
ค่ะ อืม
เขาคงจะให้แบบทำมาเพื่อแบบประคองมือไม่ให้แบบ
ความนิ่งด้วยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืมแสดงว่าปืนแต่ละอันเนี่ยก็คือต้องเป็นปืนประจำตัวต้องมีเขาเรียกว่าขนาดนิ้วการวัดอะไรเงี้ยให้มันพอดีกับมือของเจ้าของปืน
ใช่ใช่ค่ะ
เพื่อทำให้การยิงเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้น
ค่ะ
โอ้นะคะแต่ว่าน้องเตยบอกว่าเจ้าปืนทั้งสองชนิดนี้ไม่สามารถที่จะยิงในสนามนี้ได้ต้องเป็นแบบ outdoor
ใช่ค่ะ ใช่สนาม outdoor ค่ะ
อ๋อ โอ้แล้วหนูเนี่ยยิงประเภทนี้ด้วยหรือเปล่าคะ
อ่าอันนี้มันสั้นยิงช้ามันจะเป็นแค่ของผู้ชายอย่างเดียวค่ะส่วนอันนี้ก็ของผู้หญิงก็จะยิงแค่ประเภทสั้นสตรีค่ะ
อืม อ๋อค่ะแล้วอย่างอย่างน้องเตยเนี่ยถือว่าเป็นนักกีฬาเนี่ยประเภทอะไร
ก็หนูยิงทั้งสั้นอัดลมสตรีแล้วก็สั้นสตรีอะค่ะ
อืมเอาเป็นว่านะคะหลังจากที่เรารู้จักปืนแต่ละชนิดไปแล้วนะคะพี่มีความใฝ่ฝันเหมือนกันนะว่าพี่ก็อยากลองที่จะยิงปืนบ้าง
ค่ะ
ทั้งน้องเตยแล้วก็น้องอ๋อมเนี่ยพอที่จะแนะนำพี่ในเรื่องของการเป็นนักกีฬายิงปืนมือใหม่ได้ไหม
ได้ค่ะเดี๋ยวหนูพาทดลองยิงเลย
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวติดตามชมนะคะว่านิวเนี่ยจะสามารถเป็นนักกีฬายิงปืนหญิงได้ไหมนะคะติดตามชมได้ค่ะเอาละค่ะแล้วตอนนี้นะคะเดี๋ยวนิวจะลองนะคะเป็นนักกีฬายิงปืนแบบว่ามือสมัครเล่นดูเดี๋ยวให้น้องๆเนี่ยเป็นคนสอนว่าการทำยิงปืนต้องเริ่มจากตรงไหนอะไรยังไงตอนนี้น้องอ๋อมกับน้องเตยพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
ค่ะพี่นิวก็พร้อมเหมือนกันค่ะอ่ะขั้นแรกเลยพี่ต้องทำตัวยังไงบ้างกับการเป็นนักกีฬายิงปืนมือสมัครเล่น
ก็ต้องยืนก่อนเลยค่ะ
อ๋อยืนก่อนใช่ไหม
ค่ะ
คุณผู้ชมคะคือตอนนี้นิวยืนแล้วนะคะไม่ได้นั่งยืนแล้วจริงๆโอเคยืนแล้วยังไงต่อ
<laughs> ยืนยืนตั้งค่ะหันหันหันตรงนี้หันหันตรงนี้ค่ะ
อ่า
ไปอีกค่ะ
เฮ้ยไปถึง
หันพลิกพลิกด้านเนี้ยค่ะกลับด้านเนี้ย
โอเค
ถอยถอยลงมาหน่อยค่ะให้หัวไหล่มันตรงกับเส้นกลางค่ะ
ถอยลงมาหน่อย อ่านี่นะคะคือเส้นกลางแนวตรงนี้ใช่ไหม
ค่ะเส้นเส้นตรงนี้ก็ห้ามห้ามเลยเส้นแดงต้องเข้ามาค่ะ
โอเค
ค่ะ
แล้วยังไงต่อเอ่ย
แล้วก็ใส่แว่นค่ะ
ใส่แว่น โอ้ยไม่ใช่นะคะไหนมีมุกมีมุกด้วย เอออ่าอย่างนี้ เรียบร้อยค่ะ
แล้วก็จับปืนค่ะ
จับปืน
สอนจับปืนดิ
สอนสอนจับจับยังไงคะพี่ก็จับไม่เป็นเหมือนกัน
จับอย่างนี้ค่ะล้วงเข้าไปเลยค่ะ
ล้วงเข้าไปในปืนล้วงเข้าไปโอเค
<laughs> ล้วงเข้าไปค่ะ ตรงนี้พี่ต้องจับนิ้วกลางหกสิบนิ้วนางสี่สิบส่วนนิ้วก้อยยี่สิบนะคะ
คือแบบน้ำหนักค่ะ
แล้วการกำอะค่ะ
การกำ
การกำโอเค พี่พยายามจินตนาการอยู่ว่านิ้วนิ้วกลางพี่กำลังหกสิบแล้วนิ้ว
ใช่
มีเลขขึ้นอยู่ในสมอง
นาง นิ้วนางสี่สิบแล้วก็นิ้วก้อย
ยี่สิบค่ะ
ยี่สิบ ยากตั้งแต่จับแล้วค่ะอ่าแล้วไงต่อคะ
แล้วก็ล้วงกระเป๋าค่ะ
ต้องล้วง
ล้วงกระเป๋า
ล้วงกระเป๋าด้วยโอเค
มันคือท่ามันคือท่า
มันคือท่าอ๋อนี่คือท่ามาตรฐานของเขาเลยเหรอคะ
อ่ะเดี๋ยวหนูให้พี่ได้ก่อน
โอเคไดนี่คืออะไรคะไดผมไหมคะ
ได้ไฟล์ค่ะ
อ๋อไดไฟ เป็นแปลว่าอะไรคะน้องเตยไดไฟเนี่ย
ก็เหมือนการทดลองก่อนที่จะยิงอะค่ะทดลองขึ้นปืนไปขึ้นมองศูนย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม โอเคค่ะอ่าแล้วพี่ต้องทำยังไงต่อการไดไฟ
ก็ยกปืนขึ้นไป
ยกปืนขึ้นไป
แล้วก็มองมองศูนย์ตรงนี้นะคะ
ศูนย์หน้าศูนย์หลัง
ศูนย์หน้าค่ะให้มันพอดีกันนะคะ
โอเค
แล้วก็เหนี่ยว
เฮ้ยอยู่ไหนก็ไม่รู้อะ เนี่ยเหรอนี่คือเหนียวแล้วเหรอคะ
ค่ะแรกๆมันก็จะอย่างเงี้ยค่ะมือมันจะไม่นิ่ง
มันหนักมากเลยอะ ใช่ใช่เรารู้สึกว่ามือเราหนักมากกับปืนเนี้ยค่ะแล้วก็ตอนสูตรนะไม่ไม่ตรงเหมาะยอมรับเลย
ปกติเราต้องยกขึ้นไปให้สุดตรงนี้ค่ะ
คือยก
ปุ๊บแล้วก็ค้างไว้ตรงนี้แล้วค่อยผ่อนลงเรื่อยๆค่ะ
อ๋อ
ผ่อนลงผ่อนลง
อย่างนี้เหรอคะ
แล้วพอ ศูนย์พอดีปุ๊บเหนี่ยว
แล้วข้าวเหนียวนะคะ
ค่ะ ปกติความจริงเราต้องเดินมาตั้งแต่ข้างบนแล้วแต่สำหรับคนที่เพิ่งเริ่มเล่นแรกๆเราก็จะประมาณเบสิกไว้ก่อน
คือ ตอนนี้นะคะ เมื่อยมือมากแล้วก็รู้สึกร้อนมากเลยอะไม่คิดว่าการยิงปืนมันจะกดดันขนาดนี้ <laughs> เข้าใจแล้วว่านักกีฬายิงปืนนี้กว่าจะได้เหรียญกว่าจะได้แชมป์มาเนี่ยมันยากลำบากมากๆเลยโอเคค่ะพี่ว่าพี่น่าจะใช้เวลาใดแค่นี้พอแล้วค่ะเพราะของพี่
นี่ค่ะ
ถ้าเกิดมากกว่านี้ก็คงไม่มีประโยชน์อะไรเพราะว่าพี่ <laughs> พี่ยอมรับว่าพี่ไม่ได้จริงๆได้ค่ะอ่ะโอเค
อ่ะเดี๋ยวหนูลองให้พี่ใส่ลูกเองค่ะ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเหนียวนะคะเดี๋ยวเพิ่งเหนียวเดี๋ยวมันลั่น
อย่าเพิ่งเหนียวโอเค
อ่ะลูกอยู่นี่ค่ะ
เฮ้ยพูดอย่างนี้แล้วเรากดดันอย่าเพิ่งเหนียวนะเดี๋ยวมันลั่นอันนี้คือลูกปืนเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูนิดนึงนี่ลักษณะลูกของเขาก็จะเป็นอย่างนี้ รูปทรงแบบนี้
เวเวลาใส่นะคะก็เอาเอาตรงนี้เข้านะคะเข้าเข้าไปในนี้
เข้าไปในรูคือด้านเล็กๆนี่ใช่ไหมคะ
คือแบบใช่ค่ะ
เองอย่างนี้ถูกใช่ไหมคะ
ใช่เข้าไปใส่เข้าไป
ใส่เข้าไปในรูเลย ปึ๊บ
แล้วก็ดันตรงนี้ให้สุดค่ะ ดันกดลงไปให้สุด
กดลงไป ปึ๊บอันนี้คือได้แล้วใช่ไหม
ได้แล้วค่ะ
จากนั้นอันนี้คือปืนนี่พร้อมยิงแล้วนะคะคุณผู้ชมจากนั้นเราก็คือ
ยกขึ้นไปค่ะ
ยกขึ้นไป
ค่ะ
นี้
ค่ะแล้วก็มองศูนย์ตรงนี้ ค่อยๆลงมา
ต้องต้องล้วงกระเป๋าเท้าเอวก็ได้เนาะ
ลงกระเป๋าด้วยค่ะค่ะได้ได้ แล้วก็ลั่นค่ะ โอเคค่ะ เข้าเป้านี่ถือว่าโอเคแล้วแรก
อันไหนคือเป้าของพี่เนี่ย อันไหนคือรู
ๆนี่ค่ะอันเนี้ยแหละค่ะ
รูของพี่ โอเคนี่นี่เขามีการเอามาให้เรา
เนี่ยรู้ข้างบน
เฮ้ย เป็นไปได้ไงอ่ะ
เข้าเข้าเป้า โอเคแล้วค่ะ เพราะว่าอันนี้มันไม่ใช่สูงของเราไงคะ
เฮ้ย อ๋อ
ใช่
อันนี้เราสามารถดึงออกมาจากนี้ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
เป็นไปได้ไงอ่ะหรือเชื่อ ก็บอกแล้วว่านิวอ่ะแบบจริงๆนิวแบบสามารถยิงได้ดีกว่านี้แต่ว่าเดี๋ยวน้องๆเขาจะแบบเกรงใจนะเปล่าเราเล่นคันนี้ยิงครั้งแรกจริงๆในชีวิต น้องๆบอกว่าขนาดนี้ก็ถือว่าโอเค
โอเคแล้วค่ะ
เดี๋ยวเรานะคะ หลังจากที่ดูฝีมือของนิวแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูฝีมือน้องๆบ้างดีกว่าว่า
อ๋อเพราะว่ากู
ของน้องๆเนี่ย
กูยังไม่ได้ปรับสูง
จะเป๊ะตรงนี้เลยหรือเปล่า เดี๋ยวไปติดตามน้องเตยกับน้องอ๋อมค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะและนี่นะคะก็คือกลุ่มของน้องๆเยาวชนค่ะที่ต้องบอกว่าไม่แพ้จังหวัดไหนเลยนะคะเพราะว่าตอนนี้ค่ะจังหวัดจันทบุรีชมรมยิงปืนของจังหวัดจันทบุรีนะคะก็จะมีน้องๆกลุ่มนี้นะคะเป็นตัวขับเคลื่อนไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเป็นนักกีฬานะคะไปคว้าแชมป์มาคว้าเหรียญมามากมายเลยทีเดียวค่ะอ่ะ เดี๋ยวจะให้น้องอ๋อมกับน้องเตยเนี่ยนะคะเป็นตัวแทนของเพื่อนๆตรงนี้เนี่ยช่วยฝากไปบอกเพื่อนๆทางบ้านว่าการที่เราใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์อย่างเช่นวันนี้เป็นการที่เราหันมาเป็นนักกีฬายิงปืนเนี่ยอยากฝากอะไรถึงเพื่อนทางบ้านบ้าง
ก็อยากฝากให้เพื่อนๆทางบ้านนะคะ สนใจทางด้านกีฬา แบบว่าใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ดีกว่าเอาเวลาไปนั่งเล่นคอมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ใช่ แล้วก็การเล่นกีฬานี่มันคล้ายๆว่า ถ้าคนมันรักกีฬาอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ
ค่ะ
คือพูดไม่ถูกอ่ะอ๋อ
มันจะแบบทุ่มเทค่ะแล้วก็แบบมีความตั้งใจค่ะ
อืม มีความตั้งใจเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เรารักด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่ะแล้วก็อยากให้ช่วยกันฝากถึงชมรมยิงปืนจังหวัดจันทบุรีนิดนึงว่าชมรมเราถ้าเกิดมีใครที่ดูอยู่ทางบ้านแล้วสนใจเนี่ยสามารถทำยังไงได้บ้างอืม
ค่ะ คนที่สนใจอายุตั้งแต่ ป หกป ห้าป หกได้ค่ะค่ะถึงมสองมสามค่ะเพราะอายุแบบกำลังกำลังดีเลยค่ะ
อืม สามารถมา กำลังสามารถฝึกได้เรียนรู้ได้เร็วอย่างนี้ด้วยใช่ไหมสามารถเดินเข้ามาหาได้ที่ชมรมเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็แบบมาถามว่าเออเราว่างวันไหนว่างอะไรอย่างงี้คือแบบ
ใช่ค่ะ
อืม
ต้องมีเวลาค่ะส่วนหนึ่งต้องมีเวลาแล้วก็สองใจรัก
อืม
ค่ะ
พี่นิวว่าใจรักเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญไม่ว่าจะเป็นไม่จำเป็นจะต้องเป็นการยิงปืนก็ได้เป็นกิจกรรมอะไรก็ได้เนี่ยนะคะแค่เราเนี่ยมีความตั้งใจแล้วก็มีใจรักในสิ่งที่เราทำประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนเห็นด้วยกับพี่นิวไหม
เห็นด้วยค่ะ
เห็นด้วยค่ะ
อ่านะคะและนี่นะคะก็เป็นน้องๆคนเก่งค่ะจากจังหวัดจันทบุรีของชมรมยิงปืนจังหวัดจันทบุรีนะคะเดี๋ยวยังไงนะคะวันนี้ก็ต้องหมดเวลาของรายการลงแล้วค่ะเดี๋ยวคราวหน้านะคะนิวจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปเจอกับน้องๆกลุ่มไหนแต่รับรองว่าเป็นน้องๆเยาวชนที่สร้างประโยชน์ให้กับสังคมอย่างแน่นอนค่ะวันนี้นะคะนิวแล้วก็น้องอ๋อมน้องเตยรวมถึงน้องๆจากชมรมยิงปืนจังหวัดจันทบุรีลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
โอ้ย